ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการให้น้ำทุเรียนติดลูก จะให้ขนาดไหนครับผม ดู รัศมี ไม่ใช่ว่าให้มันแช่อยู่แต่ตรงนั้นนะครับ ให้มันออกมาริมนอกด้วยเพราะรากมัน เพื่อนๆสังเกตดู ปลายใบมัน ปลายใบถึงไหน รากมันจะอยู่ตรงนั้นเราจะให้เผื่อออกมาข้างนอกหน่อยเพราะว่า รากจะได้ออกไปหากินได้ไกลยิ่งรากออกหากินได้ไกลขึ้น ต้นไม้เราก็จะสมบูรณ์ขึ้น รากจะไม่ขด รากจะแผ่ขยาย หากิน แล้วก็รับความชื้นได้ดี หาสารอาหารได้เยอะขึ้นดูสองหัวสปริงเกอร์ ผมผ่า ใช้6 หุน แป๊บ PVC ท่อน้ำไทย6 หุนแล้ววาล์วปิด ปั๊ม3ใบพัด3แรง3ใบพัด ใช้ ไดนาโมปั่น5แรง ดู ปล่อยสุดครับ200 เมตร2หัว230 เมตรความยาว ปล่อย2แถว ประมาณ200หัวขึ้น นะ หัวละ2ตัว ดูการแผ่ขยายของมัน เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าดี เพราะว่า ต่อให้มันลดลูกด้วยก็ยิ่งดียิ่งต่อแป๊บขึ้นไปข้างบนลดใบในทรงพุ่มด้วยยิ่งดีครับผม เนี่ย โอกาสมันเยอะขึ้น ดู ยิ่งมีหญ้าอย่างเงี้ยยิ่งดี ช่วยซับความชื้น ระบบรากมันละระบบรากหญ้าที่มันอยู่โคนต้น มันจะช่วยให้น้ำซึมลงกับกอหญ้า ไม่ให้มันไหลออกให้มันซึมลงกอหญ้า แล้วก็ไม่ให้น้ำมันแช่มากเวลา น้ำมากเกินไป หญ้าก็จะช่วย ซับน้ำ มันมีผลช่วยกันครับผม ดู นี่พอละ ดูความชื้น ในการปล่อย ประมาณ10 กว่านาที10 กว่านาทีดูความชุ่มของมัน พอละ ย้ายไปหัวอื่น ตรงนี้ก็ไว้ ปลูกซ่อม ต้นใหม่ เป็นรุ่นที่สอง กันรุ่นนี้ตาย หรือโดนลมพายุหักเราต้องเผื่อไว้ก๊อกสองหรือโดนปลวกกินโคน หรือเกิด โคนเน่า เราเอาไม่อยู่ละ ไม่ต้องรักษาละปล่อยทิ้ง เราก็จะมีต้นตรงนี้ไว้แซมไว้ซ่อม ผมจะมีตลอดนะครับ นะว่างไว้เยอะ จะปลูกซ่อมอีก 300-400 ต้น นะ ก็คือ ถามว่ามันจะแน่นไหมเพราะ ทำสวนทุเรียนมันต้อง มีเผื่อครับมีเผื่อรุ่นสอง ไม่ใช่ว่ารุ่นเดียวจบ มันต้องมีซ่อมปลูกไปเรื่อยต้นไหนตายก็ช่างหัวมัน เราก็ปลูกไปเรื่อย ไม่งั้นเราจะมาเสียความรู้สึกในการ ปลูกทุเรียนแต่ละต้นตายแล้วมันเกิดความท้อแท้ พอเกิดความท้อแท้ปุ๊บเราก็ไม่มีกำลังใจลุยต่อละ เราจะต้องมีก๊อกสอง ต้นนี้ตายช่างมันใช่ไหมแล้วก็ต้นใหม่เกิดขึ้นมาละงามต้นใหม่งามกว่าเก่า ต้นใหญ่ไม่ตายก็ กินต่อไปต้นไหนเกิดใหม่ก็กินทีหลัง เนี่ยดูการให้น้ำ รัศมีความชุ่มของมัน ถามว่าเปลืองน้ำไหมมันก็ต้องเปลืองเป็นธรรมดาครับไม่งั้นคงไม่เจาะบาดาลไว้ด้วย เจาะบาดาลแล้วก็เตรียมบ่อไว้อีกไม่ใช่ว่ามีแค่บ่อเดียวนะผม มีถึงสองบ่อ มีไว้สำรอง บ่อนี้ก็ อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆบ่อนี้ก็1 ไร่สำรองไว้เลย เนี่ยลึกลงไปอีกเท่าหนึ่งเพื่อนเห็น ลึกลงไปอีกเท่าหนึ่ง จะมีจุดตื้นอยู่ แล้วก็จุดลึกมี ไว้สำรองบ่อนี้จะดึงน้ำบ่อเนี่ย ขึ้นไปไว้บ่อนู้น โดยใช้โซลาร์เซลล์เดี๋ยวหาทุนกัน โซลาร์เซลล์ ดึงเข้าไปบ่อนั้น ส่วนบ่อนั้นผมจะใช้บาดาลปั๊มฉุดลง ทุกวันดูการให้น้ำ คุมกัน2 คน ก็ถือว่าเนี่ยอย่างหัวเนี่ย หัวนี้ไม่ไหล เราก็จะเดินไปดูง่ายๆมันตัน แล้วก็ปิด เปิดดู ตัน หิน เพราะว่าท่อมันต่อตอนนั้นน่ะต่อไม่เสร็จ ฝนตกมาแล้วขี้ดินมัน ดูการกระจายของมัน ต้นนี้ก็ฟื้นหมดแล้วครับ ให้เพื่อนได้ดูการกระจายของมัน ต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ให้มันกระจาย แต่ถ้าปลูกใหม่อย่างนี้ ก็จะมาเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง อาจจะเป็น หัวเล็กเสียบ แล้วก็มีเป็นสาย PE ไปใกล้โคนต้นเราจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำแค่ถอดหัวครับ แค่ถอดหัวตัวนี้ออก แล้วก็เอาหัวเล็กมา มันจะเป็นสายท่อ PE ไป แล้วก็ไปเสียบปักอยู่ตรงนั้นสำหรับต้นปลูกใหม่นะ มันก็จะช่วยให้เราไม่เปลืองน้ำเพราะว่าถ้าเราปลูกใหม่ปุ๊บ เราจะมาปล่อยน้ำแบบ กระจายวงกว้างไม่ได้เปลือง เราต้องให้มันอยู่แค่ ไม่เกิน1.50 เมตรรอบทรงพุ่มมัน แค่นั้นนะครับ เนี่ยวิธี ง่ายๆลองทำกันดูครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาว่าจะปลูกดีไหมกู ทุเรียน ก็ลองไว้สัก 5-6 ต้นก็ได้ พอมันงามมันดีแล้วเราค่อยปลูกต่อไป จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกเยอะครับผม ขอบคุณครับ